ด่าน FUN ความยากในการเอาตัวรอด ระดับ Hard ระดับปลอดภัยแน่นอน ด่าน FUN น่ะ คือด่านที่สนุกที่สุดใน The Backroom เลยล่ะ ที่นี่คือห้องจัดงานเลี้ยงขนาดเล็ก มีเค้ก คุกกี้มากมาย และน้ำอัลมอนด์ พวกเราสนุกกันที่นี่มากเลยล่ะ แต่อย่าลืมนะ อย่าทำให้เจ้าของงานเลี้ยงโกรธแล้วกัน อาณานิคมภายในด่าน พวกเราสนุกมากเลยล่ะ มาสนุกด้วยกันสิ ทางเข้าและทางออก ทางเข้า โนคลิปทะลุผ่านเพดานในด่านหนึ่ง คุณจะมาอยู่ที่นี่ หากคุณเห็นลูกโป่งตกลงมาจากหน้าต่างในด่านที่ 188 แสดงว่าเรากำลังมีปาร์ตี้กันอยู่ แต่ทางเข้าหลักของเรานะ อยู่ในด่านที่ 283 ซึ่งเป็นประตูบานคู่พร้อมตัวอักษรหนาหลากสีที่สะกดคำว่าฟัน ทางออก ทำไม คุณถึง
ต้องการจะออกไปล่ะ